ราตรีไม่โรยร่วง ตอนที่ 28 มารคลั่ง
เรือนทั้งสี่ด้าน กำแพงสูงตระหง่าน อายุเว่ ในที่สุดข้าก็เข้าใจความรู้สึกของเจ้าในตอนนั้นแล้ว
คุณหนู
กลับไปคุยในห้องไป ทำไมเหรอ
เช้านี้ข้าไปซื้อของที่ถนนตามปกติ ถูกคนผู้หนึ่งขวางไว้ บอกให้ท่านไปพบเขาที่โรงเตี๊ยมเย่ไหล ข้ากลัวว่าเป็นคนของราชครู จึงรีบมาส่งจดหมายให้ท่านทันที
หากเขาอยากพบข้าก็ไม่ควรทำให้ข้าลำบาก ไม่ใช่คนของเขา ช่วงนี้อันตูล้วนมีอันตรายหลายวันนี้เจ้าอย่าเพิ่งออกจากวัง
แต่คนผู้นั้นบอกว่าท่านอ่านจดหมายแล้วก็จะไปพบเขา
ข้ารู้เรื่องกังวลใจของคุณหนู ตั้งใจนำหลักฐานจดหมายที่หลี่ฉือทรยศสมคบศัตรูมาให้ ขอเชิญคุณหนูมาที่โรงเตี๊ยมเย่ไหล หวังว่าจะช่วยแบ่งเบาความกังวลต้าเฟิงเผยเช่อขอคารวะ ข้ารู้อยู่แล้วว่าคุณหนูต้องมา
หลักฐานพวกนั้นเจ้าเอามาจากไหน เท่าที่ข้ารู้หลี่ชือเขียนจดหมายติดต่อขานต้าเฟิงโดยตรง
นั่นมันขานองค์เก่า ตอนนี้ขานองค์ใหม่ของต้าเฟิงคือข้า เผยคือแซ่ของแม่ข้า ข้ายังมีชื่อของต้าเฟิงเรียกว่าหวานเหยียนเช่อ
องค์ชายสามของต้าเฟิง
หลังจากกลับไปที่ราชสำนักข้าสังหารข่านองค์เก่าและพี่ชายต่างมารดาพวกนั้นบัดนี้ข้าคือราชันของโม่เป่ยแล้ว
เจ้าแอบเข้าอันตูที่เป็นแคว้นศัตรูโดยใช้ฐานะข่านเพื่อส่งจดหมายเหรอ
ข้ารู้ว่าคุณหนูกับหลี่ฉือมีความแค้นล้างตระกูลจึงมาช่วยเหลือ
พูดมาเถอะ หลักฐานจดหมายเหล่านี้อยากให้ข้าแลกเปลี่ยนสิ่งใด
เฮ้ยคุณหนูพูดจาช่างทำข้าหนาวเหน็บใจจริงหลี่ฉือกับท่านมีความแค้นล้างตระกูลข้าล้างแค้นให้คุณหนูเป็นเรื่องสมควร ขอข้อแลกเปลี่ยนคุณหนูคิดว่าข้าเป็นคนแบบไหน
อย่างนั้น เจ้าอยากให้ข้าเฉยๆเหรอ
ให้ท่านเฉยๆเพื่อตอบแทนบุญคุณที่คุณหนูช่วยชีวิต
ของสิ่งนี้มีประโยชน์กับข้าจริงๆแต่ข้าไม่ต้องการการตอบแทนบุญคุณเป็นหนี้ท่านขานเอาแบบนี้ หากวันหลังท่านขานมีสิ่งใดต้องการขอเพียงไม่ขัดหลักศีลธรรม ข้าจะพยายามเต็มที่แน่นอน
มีหนี้ถึงมีการติดต่อกันยังไง คุณหนูกลัวติดหนี้ข้าขนาดนั้นเพราะไม่อยากติดต่อกับข้าเหรอ
สามีของข้าเป็นคนจิตใจคับแคบแต่คิดมากหากรู้ว่าข้าอยู่ข้างนอกติดหนี้บุญคุณเขาจะไม่พอใจได้ ขอบคุณมากนะ
คุณหนูกับราชครูรักกันลึกซึ้งจริงๆนางเป็นคนเย่อหยิ่งขนาดนั้นยังสนใจว่าท่านจะพอใจหรือไม่
นางปฏิบัติต่อข้าย่อมดีที่สุด
ถูกต้อง นางปฏิบัติอย่างจริงใจแต่ท่านล่ะ ไม่เชื่อใจนางถึงขนาดนั้น มาหาข้าเล่าถึงความรักครั้งเก่าติดตามมาจนถึงที่นี่
เจ้าไม่ได้ยินที่หูหยินข้าพูดเหรอคนอย่างข้าจิตใจคับแคบ มิหนำซ้ำ ระหว่างเรากับเจ้า มีความรักครั้งเก่าอะไรให้เล่า เจ้าเป็นข่านต่างแคว้นคนหนึ่งแอบเข้าอันตู ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าจะไม่ทำร้ายนาง
ข้าย่อมไม่มีทางทำร้ายนาง ข้ากับคนประเภทเจ้าไม่เหมือนกัน ข้าปฏิบัติต่อคุณหนูด้วยความจริงใจ
อย่างนั้นเหรอ
แต่กับเจ้า นั่นก็ไม่จำเป็นแล้ว อ๋อใช่ คราวก่อนที่เจอกันข้าก็อยากบอกว่าดูจากสีหน้าของราชครูเกรงว่าจะอยู่ไม่นานแล้ว
ข้าอยู่1 วัน ก็ปกป้องนาง1 วัน
ไม่เป็นไร ยังไงข้าก็มีชีวิตยืนยาวกว่าเจ้า หลังจากเจ้าตายแล้วระหว่างข้ากับคุณหนู ก็ไร้อุปสรรค
ท่านคาน แย่แล้วท่านคาน คนของเราถูกกองทหารม้าจับได้พวกเขาตามรอยเบาะแสมาล้อมโรงเตี๊ยมแล้ว
ฮะ เฮ้ย เจ้าพวกไร้ประโยชน์
มากับข้าเถอะ
นี่ เฮ้ย จะพาข้ามาหาทางตันเหรอ
อยากมีชีวิตรอดก็ตามข้ามา
จะเป็นพวกเดียวกับหลี่ฉือหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าใช้สมองหน่อยได้หรือไม่ ที่นี่คืออันตูไม่ใช่ราชสำนักโม่เปยนอกจากเส้นทางบนดินยังมีใต้ดินด้วย
ใต้ดิน ให้ตายเถอะมีถ้ำที่ไหน นี่มันช่องสุนัขไม่ใช่หรือไงกัน
เจ้าจะไปหรือไม่ไป
ข้า จะไปก็ไปด้วยกันข้าไม่ติดค้างน้ำใจเจ้า
ทหารไล่ตามใกล้จะถึงแล้วต้องมีคนเป็นเหยื่อล่อพวกเขา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอ๊ะนี่
นึกว่าข้าทำเพื่อเจ้าเหรอข้าทำเพื่ออาอิน
เอ้ย
ทำไมตัดใจไปไม่ได้เหรอ
ข้าติดหนี้เจ้าคราวหลังค่อยคืน
พูดเยอะซะจริง
ตงฟางจุ้ย เจ้าจะมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย ลุย ตามสหารตงฟางจุ้ยที่อันตูซะ เจ้าช่างใจร้ายนักเสี่ยววันอิน เจ้าหลอกข้าจนหัวหมุนภูมิใจมากสินะสามดาบของแผนทรมานตัวเองเจ้าก็ยังแทงได้ลง
ข้าเป็นคนยังไง องค์ชายไม่ใช่รู้มานานแล้วเหรอ
ถูกต้อง เจ้าก็เป็นคนแบบนี้ เหมือนกับเจ้าหน้าจินฉือนั่น วันนี้ข้าจะมาสั่งสอนเจ้า ว่าอะไรคือยอมรับชะตากรรม
ท่านปล่อยข้านะ หากคิดว่าใช้กำลังแล้วจะยอมจำนนท่านก็มองผิดแล้ว คนสกุลเซี่ยไม่มีใครที่อ่อนแอ
ข้าจะไม่โกรธเจ้า ตบชาตินี้ ก็ถือซะว่าข้าคืนให้เจ้า แต่ว่า หากเจ้ากล้าคิดเป็นอื่นอีก ระวังชีวิตพี่ชายของเจ้าเถอะ
พี่ชายข้าอยู่ในมือเจ้าจริงๆ
แน่นอนว่าอยู่ในมือข้า จากการทรมานหลายสิบครั้งกลับยังหายใจได้ สมแล้วที่เป็นแม่ทัพอายุน้อยที่สุด นวมของเขาแข็งจริงๆ
เป็นเจ้าจริงๆที่วางแผนสังหารครอบครัวข้าเจ้ารอข้าก่อนเถอะ ข้าต้องฆ่าเจ้าด้วยมือตัวเองแน่ ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือตัวเอง
เจ้าเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วใช่หรือไม่ข้าก็ว่าแล้วอาเย็นของข้าฉลาดที่สุดแต่เจ้าจะมีปัญญาอะไรได้ เช้าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ข้าขึ้นครองราชย์กระดานนี้สุดท้ายข้าก็ชนะ
ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าสมหวังแน่
นี่ เจ้าได้เลี้ยงไม่เชื่อจริงๆ ฮะ หากไม่ใช่เพราะน่าจิตถือมาขวางไว้ วันนั้นเจ้าก็ควรแต่งงานกับข้าไปแล้ว รอจนตาแก่ตายไปข้าก็จะขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ ไม่ต้องใช้วิธีสกปรกคนสกุลเซี่ยก็ไม่ต้องตาย ทั้งหมดต้องโทษเจ้า ทุกอย่างเป็นความผิดของเจ้ากับน่าจินเฉอแต่
เจ้าปล่อยนะ
นี่
เจ้าปล่อยนะเจ้าปล่อย เจ้าปล่อยนะ
เยอะ
ส่วนราชทายาท ข้าคิดว่าแม่ทัพน้อยเซี่ยน่าจะถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน
ข้าเข้าใจเขาดีเกินไปแล้ว หลี่ฉือคนนี้เป็นคนระมัดระวัง แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าในโลกนี้มีคำกล่าว ว่าคนฉลาดเป็นเหยื่อของความฉลาด
พูดไม่พูด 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 เจ้าปากแข็งนักนะ ข้าจะดูสิว่า กระดูกของเจ้าแข็งกว่าหรือแส้ของข้าแข็งกว่าพูดไม่พูด พูดไม่พูด พูดไม่พูด ยังกล้าจ้องข้า ควักลูกตาเจ้าออกมาซะ
ท่านเอง ท่านเข้ามาได้ยังไง
ฆ่าคนแล้วเข้ามาไง เป็นยังไง เดินได้ไหม ไป
มีคนปล้นคุกตามข้าไปจับมือสังหาร
อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว
ขอรับ
นี่มันของอะไร
เทียนเหยียนปีที่ 29 ครอบครัวผู้ตรวจการนั้นโรงม้าถังไม้
ท่านโหน้อยเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร ก็แค่ถังใส่ของเสีย ไป
ท่านเองเหรอ เด็กคนนั้นของสกุลนั้น
บุตรชายสายตรงของสกุลน่าจินฉือ วันนั้นขอบคุณแม่ทัพน้อยที่ดูแล วันนี้ขอตอบแทนบุญคุณ อีกเดี๋ยวจะมีคนมาขนส่งอุจจาระมาขนท่านออกไป เชิญเถอะ
เสด็จพ่อ ดูสิลูกกตัญญูขนาดไหน มาปฏิบัติคนป่วยอย่างท่านทุกวัน ท่านยังไม่ยอมมอบพระราชลัญจกร ให้ข้าอีกหรือไง
สัตว์เดรัจฉาน
เสด็จพ่อจะลำบากไปทำไม มอบพระราชลัญจกรแล้วไปเป็นไท่สร้างหวางไม่ดีหรอกเหรอ
ข้าไม่มีวันให้ความฝันของเจ้าเป็นจริงหรอก ต่อให้ข้าตายไป ก็ไม่มีวันยกแผ่นดินต้าวี ให้กับสัตว์เดรัจฉานอย่างเจ้า พวกเจ้าไม่มีอะไรเลย
น่าเสียดายถ้ามีข้าเป็นโอรสองค์เดียว รอท่านตายแล้ว แผ่นดินนี้ย่อมเป็นของข้า
เจ้าไม่ใช่โอรสของข้าด้วยซ้ำเจ้ามันเชื้อชั่วของคนชั้นต่ำเจ้าไม่คู่ควรไม่คู่ควร
ท่านรู้แต่แรกแล้วจริงๆถึงได้รับสนมเพื่อทิ้งเชื้อสายไว้
ข้าแค่แค้นที่ตอนแรกไม่ได้ฆ่าเจ้าโดยตรง
แต่ข้าทำผิดอะไร ข้าเคารพในจรรยากตัญญูปฏิบัติตามหลักคุณธรรมเป็นเสด็จแม่ที่ปิดบังความจริงเป็นท่านที่ขี้ระแวงโหดเหี้ยมบีบข้าจนถึงตอนนี้แล้วเป็นพวกท่าน เอาพระราชลัญจกรออกมาข้าจะทำให้ท่านสบาย
ราชลัญจกรข้าไม่มีพระราชลัญจกรขุนนางและประชาชนล้วนไม่มีใครยอมรับเจ้า ข้าจะดูว่าความฝันของเจ้าจะไปได้นานแค่ไหนนานแค่ไหน
เอาพระราชลัญจกรออกมา
หยุดก่อนหยุดก่อนข้าบอกแล้ว ข้าจะบอกว่าพระราชลัญจกรอยู่ไหน ข้าจะบอกเจ้า พระราชลัญจกร พระราชลัญจกรซ่อนอยู่ใน ที่ที่เจ้า ไม่มีวันหาเจอตลอดไป <laughs>